รีวิวโซนิก125นะครับผมตัวนี้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่แท้นะครับสตาร์ทมือกุญแจใหญ่นะครับ รถสวยมากนะครับจัดทรง fitment ได้สวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับชุดสีใหม่นะครับ ชุดสีใหม่ๆเงาๆเลยนะครับ ชุดสีเบิกใหม่ๆเลยนะครับ ของแต่งก็มีนิดหน่อยนะครับมีล้อมีเกียร์โยงนะครับเกียร์โยงของเบาชินะครับ แล้วท่อผ่านะครับ ผ่านุ่มนะครับ ตามสไตล์โซนิกนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ พัดลมไฟฟ้ายังใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ พัดลมไฟฟ้ายังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบสมบูรณ์มากครับ นี่ครับ คาบูก็เป็นคาบูแดดนะครับ คาบูแดด125นะครับ ตัวปั๊มหลังไม่มีมานะครับเจ้าของเดิมไม่ได้ใส่มา มีปั๊มหน้าอย่างเดียวนะครับ ตามนี้เลยนะครับสวยนะครับ สวิงอาร์มของเดิมก็มีครอบโซ่นะครับครอบโซ่แต่ง นะครับเป็นของ SK Racing นะครับ ก็มีเบาะปาดตัวหนึ่ง สตาร์ท นิ่มๆเลยนะครับกดทีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องก็นิ่มดีอยู่นะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จูนเดินเบาไว้ต่ำนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องก็เงียบดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะครับผมพอดีเสียงดังนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับผม เข็มความร้อนเข็มน้ำมันก็ขึ้นปกตินะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับรถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับเบอร์โทรศัพท์ 0⃣9⃣4⃣0⃣2⃣3⃣3⃣5⃣3⃣7 นะครับตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ 18,900 นะครับผม ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้สตาร์ทมือตัวสตาร์ทเท้าก็มีนะครับ จะเป็นโฉมแรกนะครับโฉมตะกแตนสีแดงแดงแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับ